งาม
อืม
บ่อุ่น
เอาไปให้ไม้ห่มยังวะ
นูบูนสิ
พื้นใดว่าห้องอีหนู
แม่อิ๋วเอา
พื้นสีม่วงๆอ่ะนะ
อันนั้นไปให้หนูห่มบ่แม่นเพาะห่มอะ
ที่มันบ่เอาแล้วนั่นน่ะ ที่มันทิ้งไว้แล้วมันบ่มันบ่
อืม
โอ้
เอาไปห่มมัน
ซักเอาเขาเอาเลยไปซักไว้ไปกาย
มันอุ่นตัวพื้นน่ะมันก็อุ่นอยู่เดะล่ะ
พ่ออยากหนูบ่มันหมุน
กายเขาไปซักไว้
บ่ บ่อยู่คนเดียวก็ได้
เขาซักอัน
บ่ได้สนใจเลย
ไว้ ยังใคร
มาใส่ถุงมัดไว้
เอาแก
มาเบิ่งคนกินข้าวเด้อ
อืมแซ่บบ่ยาย
ว่าจังเลย
แกเอ้ย
แบบ
อ่าแซ่บกินไป
อืม
อืม ลงแนมแนม
อะไร
อืม
เนี่ย
เว้ย
เลยบาด
หาข้าวมันสิไปยังเบิดจุกละ มันสิได้กินกับข้าวบ่
ไปเทปูนกันสักครู่
โอ้ยกินข้าวก่อนค่อยเฮ็ดละเว้ย
เท บ่ให้มันแห้งสิได้ตั้ง กำลังหมักปูนไว้อยู่ บ่โดนดอก
พอดีแล้วแดดมาค่อยกิน เจ้ากินเจ้าก็กินไปวะ
กูย้านตัวหิว
ถึงค่อยได้ดอก
ให้เพิ่นกินก่อนเนาะ
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่หาย
อยากสิกินก่อนเขาโลดเขาบ่ได้กินง่ายดอกพวกนี้
เพราะว่ามันสิได้
ค่อยแดดก่อน
ให้มัน ปูนเหี่ยแล้วก็สิได้ตั้ง เซซิ่งเทิงๆอีก
ยกลงกันเลยบ่ได้ภาษาสิปาน
หนาว
บ่
บอกเพิ่นว่าสิ
โอ๊ะก็อยู่นั่นเนาะ มันมือเนาะ
บ่หยังดอกกันว่าให้เรา รอคอยเราก็นั่งเงียนอยู่ที่ชั่วทาง
บ่ หนาวนะ เดี๋ยว มันอุ่นก่อนค่อยสูบ
เบิ่งปากเขาเป็นนางยักษ์อยู่
อืม
เนี่ย
ปากหนู
เนี่ย
เป็นเหิบอยู่
<laughs> ก็เป็นปอมาลูกเกดเอื้อย
เป็นเหือบบ่ไปปอบหรอก
อืมอืม
อืมอืม อืมมันไม่รู้
เอาย่างไว้นี่
มันสุกแล้วน่ะ
โอ้ยมันกรอบไปเนาะมันเดี๋ยว
ทำ